สดสดร้อนร้อน คุณหนุ่มกรรชัย ผู้ที่เปิดประเด็นกรณี ดิไอคอน
ดิไอคอนกรุ๊ป
อย่างที่บอกไป ล่าสุด คุณหนุ่ม ได้โพสต์ข้อความซึ่งดูเหมือนจะมีคนโพสต์และคุณหนุ่มเอามาจะเรียกว่าแขวนก็ไม่ใช่เพราะคุณหนุ่มปิดชื่อ
ค่ะ คือมีคนเขียนเรื่องประเด็นนี้ค่ะ ถึงพี่หนุ่มบอกหนุ่มกรรชัยอาจเดี้ยงได้ก็งานนี้แหละ เข้าไปศึกษาข้อมูลดีๆก่อนจะหน้าแตกนะคะ
อีกอันหนึ่ง
รู้ไม่จริงแล้วออกมาพูดมั่วๆระวังจะโดนฟ้องกลับนะ
และแน่นอนหนุ่มกรรชัยบอกว่า
จัดมาครับบอสมึงกูยังไม่กลัวเลย
อ้าว
จุ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามกันดู ขณะที่อย่างที่บอกไปนะณขณะนี้เนี่ย ฟังดูนะ ผิดแน่ๆแต่โทษมันเบา คือกรณียังไม่รับอนุญาตให้เป็นธุรกิจขายตรง
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าไปยื่นขอจดทะเบียน
อันนี้ความเห็นผมนะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไปยื่นขอก่อนหน้านี้ไม่ผ่าน
ตอนปี 65 แล้วสคบไม่ได้จดให้เพราะเห็นว่าไม่ได้เข้าข่ายจะเป็นธุรกิจขายตรง
แต่ล่าสุดมันจะเป็นธุรกิจขายตรงไหมเท่าที่ผมดู มันก็คล้ายนะ เมื่อวานนี้ทางสคบบอกเนี่ยว่าถ้าเข้าเกณฑ์ว่าเป็นขายตรงแต่ไม่ได้รับอนุญาตก็มีความผิดแต่โทษมันน้อย
ใช่โทษเนี่ยโทษน้อยค่ะจำคุก1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท
เราก็ไม่รู้ เพราะก่อนหน้าที่เขาเสนอสคบก็เห็นว่าไม่ใช่ขายตรงเนี่ย
ตอนปี 65 น่ะไปยื่นขอจดทะเบียนขายตรงและตลาดแบบตรงค่ะแต่ว่านายทะเบียนไม่ได้รับจดทะเบียนเนื่องจากการประกอบธุรกิจที่ชี้แจงมามันไม่ได้เข้าองค์ประกอบของการขายตรงลักษณะตอนนั้นรูปแบบที่ยื่นไปอะค่ะเป็นการขายสินค้าให้ยี่ปัวให้ซาปัวใครซื้อปริมาณมากก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่าเป็นลักษณะการขายปลีกขายส่งมันจะต่างกับขายตรงขายตรงต้องมีแม่ทีมมีเครือข่ายมีลูกทีมที่ได้ปันผลเป็นทอดๆจากการขายสินค้าสคบก็เลยไม่ได้รับจดทะเบียนตอนปี 65
ก็หมายความว่าถ้าเราเป็นทอดสูงกว่า ถ้าทอดต่อไปเขาทำเราจะได้เงินส่วนแบ่ง
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าขายตรง
มันจะต่อลงมาเป็นข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะต่อลงมาค่ะ
นึกออกใช่ไหม ลูกทีมเราเนี่ยถ้าเขาขายเราจะได้ส่วนแบ่ง
ค่ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวไปไล่ดูรายละเอียดแต่ลักษณะ มันเป็นประเด็นอย่างที่ว่ามันก็ต้องไปดู ขนาดเดียวกัน ลักษณะ มันจะต่างจากในอดีตที่เราคุ้นชิน น้องไบร์ทเคยดูหนังใช่ไหม หรือน้องไบร์ทเคยประสบไหม เพื่อนที่ไม่เคยเจอกันมานาน ไอเราคิดถึงแทบแย่เลย เอาอุตส่าห์นัดมาเจอกัน มันต้องคิดถึงเรามาก ไอ้เพื่อนมาเจอกันหน่อยคิดถึงแล้วเกิน ถึงเวลามาขายตรงอ่ะ โคตรเจ็บเลย
เพื่อนก็จะแบบไม่อยากจะคุยด้วยอ่ะ
อันหนึ่งขายตรงอันนี้ผมเป็นส่วนตัวสองขายประกัน
ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะ
ฮะ น้องไบร์ทเคยโดนไหม
โอ้ยโดนมีใครไม่โดนบ้างดีกว่าไปว่ามันต้องมีคนเนี่ยตรงนี้ยิ้มกันหมด
ฮะ สิ่งเดียวที่ผมมักจะบอกกับพรรคพวกเวลามาทำนี้กับผมก็คือถ้าเราอยากจะคบกันเป็นเพื่อนต่อมึงหยุดพูด
ผ่านมาหมดแล้ว พี่ยุทธก็โหดร้าย
ถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนกันนะมึงหยุด ไอ้นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กูไม่ชอบ มึงไม่ได้ผิดอะไรแต่กูไม่ชอบ เข้าใจไหม
ค่ะ
เวลาเราไปเห็นบางที่นะ ลักษณะเวลาเขาประชุมกันนะ วันมีวันหนึ่งผมเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ โอ้โห มันมีความฮึกเหิมมาก อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงเจ้าไหนนะไม่ได้หมายถึงไอคอนด้วยนะ
เขาก็ต้องปลุกใจ
โอ้ย แล้วก็มีการมอบรางวัลเป็น โอ้โหนี่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยตั้งแต่ระดับทองระดับเพชรระดับแพลตินัมระดับ เหล็กไหลระดับต่อไปจะมีรางวัลระดับจักรวาลนะ แล้วก็จะมีความฮึกเหิมมากเลย
ค่ะ
คือผมมีความรู้สึกส่วนตัว อาตมาหินเข้าใจแต่ว่า บางที บางอย่าง แต่ถ้ามันมีของขายมันก็คือของขายถูกไหม
อืม
บางทีคนบางคนอาจจะบอกว่า เอาวะ ซื้อเองมา เพื่อจะให้มันจบ
ใช่ส่วนใหญ่ไบร์ทจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนั้น
แต่มันจะไม่จบแค่นั้นเพราะบอกเองไม่ลองขายดูบ้างเหรอ
ไม่ เธอขายเลย
ไม่เขาจะไปอย่างนี้ต่อถูกไหม
ใช่เขาก็จะบอก
เอ้ย รายได้ดีนะเว้ย
ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เองเห็นรถไหม เห็นรถไหม
โอ้โหยิ่งตอนสมัยทำงานใหม่ๆอ่ะจะมีเพื่อนที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นวัยรุ่นสร้างตัวกันไงคะ
แล้วเป็นยังไง
ใช่ไหม
เลิกคบหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่รับสาย
ฮะอันนั้นแหละเรียกว่าคบ
<laughs> ไม่หรอกก็เราก็ซื้อของคือของอ่ะมันบางทีมันก็ของที่เราใช้อยู่แล้วอ่ะในชีวิตประจำวันก็เราช่วยซื้อมา
เพราะฉะนั้น เดิมเนี่ยมันเป็นกรณีที่เราจะรู้จัก แล้วบางทีก็ไปหาเพื่อน และเพื่อนบางคนก็ยังไงนะ มันก็ไป กูไปขายต่อ ไปสร้างต่อ แต่มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามีสินค้าถ้าแชร์ลูกโซ่มันจะไม่มีสินค้านะคะ
เพราะฉะนั้น เพื่อนบางคนก็จะกลายเป็นว่าไอ้ไหนมาดูที่บ้านเองของเต็มเลย ระบายไม่ออก เองจะไปขายใครเพราะต้องการสั่งมา แต่บางเจ้าของบางยี่ห้อมันก็บางคนใช้เกิดชอบมันก็มี
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหม แต่กรณีที่เกิดขึ้นซึ่งเราไม่สามารถยืนยันว่าผิดหรือถูก ไม่สามารถยืนยัน ถ้ามองมุมหนึ่ง ลักษณะก็คือ เข้ามาสอนออนไลน์ก่อนถูกไหม เอาวิธีการให้หารายได้พิเศษพวก ประมาณว่ามาสอนออนไลน์ก่อน เอาวิธีการขายสินค้ามันก็เมื่อขายผมนี่แหละ ถ้าไม่ได้จัดรายการนะ คนเราต้องกินต้องใช้บางทีอาจจะไปเหมือนกัน ทุกคน กินเงาะกันเถอะ ขายเงาะ มันก็ไม่เป็นปัญหาถูกไหม แต่กรณีนี้บางที มันก็กลายเป็นประเด็นยังไงต่อนะ
คือถ้าของขายได้อะมันจะไม่มีปัญหาเลยค่ะปัญหามันจะเกิดเมื่อของมันขายไม่ได้เพราะเราไป
แล้วมันเป็นกรณีที่จากออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะ พอเรียนปุ๊บเอามันขายอย่างนี้ไม่ยากเนี่ย
อืม
มีแรงดึงดูดก็คือโอ้โห คนที่เขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
จริงๆมันซ่อนอยู่ตรงนี้ก็คือว่า มันง่ายกว่าขายคนเพื่อนอีกนะ
ขายอยู่ในออนไลน์ขายคนที่เราไม่รู้จักเขาก็จะโน้มน้าวเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขารู้ว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ไหม ถ้าขายเพื่อนเราจะนึกถึงเพื่อนเราเลย มันจะมีสักกี่คนวะ
เราก็จะ บางทีเราก็เกรงใจไม่อยากขายเพื่อนไม่กล้าขายเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไอ้ที่ไม่เกรงใจก็เยอะนะ
<chuckles>
<coughs> แล้วยังไงต่อ ตอนนี้มันออนไลน์
เราก็จะรู้สึกว่าเราขายออนไลน์มันไม่ได้ยากนี่
ค่าเข้าไปเรียนมัน90 กว่าบาทเอง
97 98 บาท
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ผมก็พูดถึงจิตวิทยา
อืม
บางทีเข้าไปปุ๊บถึงเวลาให้เอาลองสินค้านี้ไปขาย นี่ผลิตภัณฑ์นี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มีคนดังๆมา present ผมไม่ได้หมายถึง ED Icon นะผมหมายถึงเคสทั่วไปนะ ก็มานำเสนอใช่ไหมเฮ้ยน่าเชื่อถือนะ
ค่ะ อืม
เขามี สถานความงามเขาทำอะไรยังไง เป็นคนดัง แล้วก็อะไรอีก ต่อมาก็ผลิตภัณฑ์ใช่ไหม เปิดบิน แล้วก็มีกรณีฝ่ายการตลาด อะไรต่างๆเนี่ย พอเปิดปุ๊บ มันขายไม่ได้ เพราะการขายออนไลน์ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะขายได้นะ
อืม
ให้พี่เอามาขายไม่ได้แปลว่าพี่จะขายได้นะ
อืมมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมันมีเป็นเทคนิคเป็นอะไรด้วย
ในขณะที่บางคนแม่ค้าออนไลน์ก็เก่งมาก
บางคนก็ขายเก่งเก่งคือถ้าขายเก่งก็ร่ำรวยเลยนะคะก็มีเยอะ
ผมยกตัวอย่างโคตรเก่งเลย บางฮาซันเงี้ย
อ่า นี่ยังไปสั่งกุ้งแห้งเลยอะ
นิมิตหมายใหม่ตอนนั้นเลย
กระดิ่งกิ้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 ง
จำได้ไหม
ขายกุ้งแห้งขายอะไรไปยังสั่งกุ้งแห้งเขาเลยค่ะ
เอาแล้วเขาทำให้มันมีคุณภาพอ่ะ
ใช่แล้วก็เอาของในชุมชนน่ะมาขายใช่ไหม
เอาราคาเขามีเทคนิคกับการที่มันแพงเท่าไหร่ขายเหลือเท่านี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเทคนิคแต่แล้วมันน่ากิน
อืม
มันมีของไง อันนี้ขายออนไลน์ ดีเขาดีเราไอเราก็ไม่ต้องไปรอซื้อเวลาไปเที่ยวทะเล
เราก็ซื้อ
ถึงเวลากูก็สั่งเลย
เดี๋ยวส่งมาที่บ้านเลย
คิดถึงบางนะเนี่ยร่ำรวยนะเราอะ
<laughs>
ฮะ
ค่ะ
อันนี้ผมยกตัวอย่างว่ามันมีของแต่ของบางอย่างมันไม่ได้ว่าจะขายได้ทุกอย่างนะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม อย่างเช่นอาหารเสริม
อืม
อย่างเช่นอะไรก็ตามที่มันต้องใช้คนที่มีความน่าเชื่อถือมาช่วยอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนปลาหมึกแห้งอ่ะ ที่เราเห็นอ่ะ เราอยากกินเว้ย
อืม
แต่นี่มันเป็นแบบ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือของคนเข้ามา เกี่ยวไหม
เกี่ยวค่ะ
สุดท้าย มันก็เกิดปัญหาซึ่ง เราต้องไปดูเงื่อนไขต่างๆอย่างที่บอกไปเนี่ย หลายคนก็บอกไปเสียงเดียวกันก็รู้ว่าเหมือนทำอะไรไม่ได้
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับ
อย่างคุณกบไมโครนี่ก็บอกเลย
ถ้าไปดูข้อกฎหมายแล้ว
พี่ไก่พบผมนี่บอกว่าผมโง่เองอ่ะ
ใช่เพราะว่าคงทำอะไรเขาไม่ได้เพราะมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับเราทำธุรกิจด้วยกันใช่ไหมเหมือนที่สคบบอกอะค่ะมันไม่ใช่ลักษณะของเราเป็นผู้บริโภค
ถ้าเกิดสมมุติว่า
แต่เราเป็น
ไอ้ครีมเนี่ยสมมุตินะบำรุงเอาอะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่ง ยาสีฟัน มันวัดคุณภาพกันยากถูกไหมยกเว้นคุณจะบอกว่าแปรงปุ๊บ ฟันขาวขึ้นมาเลย ทันพลัน
อืม
แล้วถึงเวลากูแปรงแล้วมันไม่ขาวขึ้นมาทันทีอันนี้เนี่ยคือสินค้ามีปัญหาสคบถูกไหม
ค่ะ
โฆษณาเกินจริง
หลอกลวงผู้บริโภคโฆษณาเกินจริง
ไอ้กรณีนี้มันคือเขาบอกก็ใช้ดีอ่ะ มัน
อันนี้มันจะเป็นกรณีที่เวลาที่เราตกไปเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่ในฐานะผู้บริโภคอะค่ะเราอยู่ในฐานะแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งเหมือนกันที่เราไปเอาของเข้ามาเราลงทุนสมมุติเราไบเป็น dealer อย่างเงี้ยไบเอามา 250,000 แล้วไบขายต่อไม่ได้ปัญหามันจึงเกิด
คำแนะนำก็คือยิง ad คนเห็นของคุณน้อย ยิง ad
คุณต้องยิง ad
เสร็จปุ๊บซื้อของมาแล้ว ก็ยิง ad วะ
ยิง ad ก็ต้องควัก
มันก็ยังขายไม่ได้ถ้ามันขายไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ยิง ad นี่คือเราก็ต้องควักเนื้อเข้าไปเพิ่มอีกต้นทุนเราก็เพิ่มใช่ไหมคะค่ายิง
ถูกต้อง
ad 3,000 5,000 8,000 ว่ากันไปอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
มันก็คือต้นทุนเราอะนอกจากค่าของมีค่ายิง ad อีก
แล้วเดี๋ยวนี้ให้รู้นะ คนจำนวนไม่น้อยเขาเห็นว่าการยิง ad เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตไว้แล้วว่าไม่ตรงไปตรงมาเพราะมิจฉาชีพมันยิง ad เยอะ อ้าวน้อง
อืม
สังเกตไหม คือเราแก้ปัญหาการปิดกั้นด้วยการยิง ad คือซื้อโฆษณาควักเงิน แต่มุมหนึ่งไอ้พวกเลียนแบบผมเนี่ยมันยิง ad ทั้งนั้นเลย ไอ้ผมตัวปลอมเนี่ย
ใช่ขายลำโพงอ่ะพี่ยุทธ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
มันยิง ad ตัวจริงนี่ไม่กล้าจ่ายแล้วเพราะกลัวพอยิง ad ปุ๊บคนจะบอกไอ้นี่ตัวปลอม
อืม
น้องนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
Facebook เองฟังไว้ พี่เนี่ยบางครั้งอยากจะยิง ad เวลาไปกิจกรรมการกุศลนะ อย่างกรณีเสื้อคุณตันเนี่ยบางทีเดี๋ยวจะโพสต์ไอ้ยิง ad ไหมคนจะได้เห็นเยอะๆ กลัวยิง ad ไปปุ๊บคนจะบอกไอ้นี่ตัวปลอม เพราะตัวจริงมันไม่ยิง ad เอากลับมาเรื่องนี้
อืม
น้องไบรท์
นี่คุณผู้ชมแสดงความเห็นกันเต็มนะคะ
มันก็เป็นประเด็นที่ต้องไปไล่ดูไง
อืม
ใช่ไหม คือพอยิง ad ปุ๊บเงินก็เสียเพิ่มถูกไหม
ใช่
ของก็ไม่ได้
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีประเด็นอีกว่า ถ้าอย่างนั้น ยกระดับขึ้นไปเพื่อจะหาเครือข่าย
เพื่อเราจะได้ระบายของออก
มันก็กลายเป็นว่า ซื้อของเยอะขึ้น ถ้าขายได้มันจะไม่มีปัญหาเลยถูกไหม
คือผู้เสียหายเนี่ยจะพูดในทำนองว่าถูกจูงใจให้เชื่อค่ะว่าเชื่อและมีความหวังอะว่าถ้าเอาของมาอะคุณต้นทุนถูกลงต่ออันนะคุณจะถ้าคุณขายได้คุณได้อะไรอะไรอะไรเท่าไหร่มันจูงใจไปในทางนั้นก็เลยพากันลงทุนเยอะเสร็จแล้วถึงคราวเนี่ยมันเหมือนกับของมันไม่เป็นที่รู้จักอันนี้ถ้าฟังมุมของผู้เสียหายพอของไม่เป็นที่รู้จักมันก็เลยขายจริงอะมันขายไม่ได้
อืม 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 ผมยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าเขาขายอะไรบ้างนะ อย่างเช่นท่านผู้ชมรู้สึกว่า สบู่อันนี้มันดีมากๆมันยากมากนะ นอกจากจะมีเพื่อนเราแล้วมันใช้ แล้วมันบอกเองเอาไปใช้ดู แล้วเกิดมันโคตรดีเลยขึ้นมา แต่มันเป็นนามธรรมมากเข้าใจไหม มันก็เลยขายยาก
มันก็พูดยากอะเพราะมันก็มีธุรกิจออนไลน์ที่แบบ ประสบความสำเร็จถล่มทลายรวยกันอะไรแบบนี้ค่ะที่เป็นขายตรงขายออนไลน์ขาย
อันนี้เราไม่รู้เพราะสคบเขาบอกยื่นมาไม่ใช่
ที่คือไม่ได้จดให้ยื่นมาขอจดขายตรงนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ใช่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหม
แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจระบบวิธีการของเขา
แต่ธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่ต้องขออนุญาต
ใช่ค่ะใช่ถ้าฟังจากสคบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบ
สคบที่เคยไปมอบรางวัลให้บริษัทนี้นะจะบอกให้
ใช่เนี่ยล่าสุดคุณจิราพรสินธุไพรท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งท่านดูเรื่องสคบเนี่ยค่ะ ท่านบอกเดี๋ยวท่านไปตรวจสอบนะคะเบื้องต้นก็คือสคบเคยมอบโล่รางวัลให้บริษัทนี้ในงานวันคุ้มครองผู้บริโภคตอนปี 65 ท่านก็บอกได้รับรายงานเบื้องต้นคือช่วงโควิดปี 63 บริษัทนี้บริจาคแอลกอฮอล์และหน้ากากในงานสัมมนาของกรรมาธิการแล้วสคบร่วมเป็นวิทยากรอยู่ในปี 64 ก็เลยได้รับการเสนอชื่อแล้วก็ได้รับรางวัลจากสคบในฐานะผู้ทำสาธารณประโยชน์ค่ะแต่ถ้าพบว่าบริษัทนี้กระทำความผิดสคบจะเพิกถอนโล่รางวัลนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ท่านรัฐมนตรีจิราพรมอบหมายให้สคบรับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายค่ะสั่งการให้สคบใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบอย่างรัดกุมอย่างเช่นพรบขายตรงตลาดแบบตรงพรบคุ้มครองผู้บริโภคอย่างนี้เป็นต้นและท่านก็ยืนยันว่าท่านจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดพอดีตอนนี้เหมือนกับว่ายังไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยท่านไม่อยู่ อยู่ต่างประเทศไปประชุมใช่ค่ะท่านก็เลยบอกเดี๋ยวกลับมาแล้วก็จะมาตามเรื่องนี้
ไปกับนายกมั้ง
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอเวลาลุ่งเลยขอบพระคุณท่านผู้ชมที่อยู่ด้วยกันนะ